สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม วันนี้ผมก็มีของที่จะมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับผม แต่ว่าวันนี้จะเป็นของชิ้นใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยนะครับผม DJI Ronin RSC ทู นะครับผม ก็จะเป็นไม้ gimbal นะครับผม ที่ผมได้สั่งมานะครับผม ก็เป็น gimbal จากทาง DJI นะครับผม ซึ่ง gimbal ตัวเนี้ย ผมไปดูรีวิวมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับถือว่ากันสั่นได้ดีมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะเปิดกล่องกันเลยนะครับผม เจ้า DJI นะครับก็จะมีสองชุดนะครับอันนี้เป็นแบบชุดแบบซิงเกิลนะครับผม ซิงเกิลก็จะได้แค่ตัวไม้ gimbal แล้วก็อุปกรณ์ accessory นิดๆหน่อยๆนะครับผมมันจะมีสองชุดนะครับชุดธรรมดากับชุดแบบ combo นะครับผม ตัวนี้เป็นแบบชุดธรรมดาเนาะ ก็จะไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรแถมให้นะครับมีแค่ตัวกล่องนะ มาเป็นแบบกล่องแบบนี้เลย นะครับ ค่อยๆแกะนะครับเพราะว่าเราต้องใช้กล่องในการเก็บนะครับผม ก่อนที่เราจะมาเปิดกล่องนะครับผมเราก็จะมาดูรายละเอียดด้านข้างกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ accessory นะครับเป็นไม้ GimbalDjiRoninRsc2 นะครับผม แล้วก็จะมีตัวที่ค้ำเลนนะครับเป็น ที่ค้ำเลนนะตัวนี้ ก็จะมีด้ามจับนะครับนี่ตรงขาตั้งมันอะที่หมุนใส่ gimbal นะครับผมแล้วก็จะมีเพจรองกล้องชิ้นใหญ่เพจรองกล้องชิ้นเล็กนะครับผม นี่นะแล้วก็จะเป็นสายพวกสายเชื่อมต่อกล้องนะครับผมนี่ ที่เขาจะแถมมาเนาะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเปิดดูกันอีกทีนะครับผม เราก็จะมีตัว สายแล้วก็มีสกรู ยึดเพจนะครับผม นะหลักๆก็จะมี ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับจากนั้นเราก็เปิดขึ้นมา นี่เราก็จะเจอโฟมหุ้มหนึ่งชั้นนะครับผม เปิดขึ้นมาเราก็จะเจอ กิมบอลนะครับผม นี่นะครับ คู่มือการใช้งานของไม้กิมบอลนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นคู่มือ ภาษาหลายภาษาเลยนะครับผม นี่นะ อืม ไม่น่าจะมีภาษาไทยนะผมคิดว่า ไม่น่าจะมี ไม่มีภาษาไทยนะผม นี่ คู่มือภาษา ต่างๆแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็จะมี Quick Start Guide นะครับผม ดูรูปนะครับ ดูรูปเอานะครับผมมีวิธีการติดตั้งติดตั้งยังไงนะครับ เขาก็จะมีบอกวิธีนะครับผม ก็ตามนั้นเลย นะ โอเค อันดับแรกดูอะไรก่อนดี นี่ก่อนละกัน ตัวนี้จะเป็นขากิมบอลนะครับผมนี่ จะไว้ตั้งนะครับผม ก็ค่อนข้างจับแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกก็ตาม ของเขานี่ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย จับแล้วมั่นคงอะแข็งแรงใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ จะมีเพจนะครับนี่เพจแบบนี้เลย เพจมีอยู่สองแบบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยจะมี เพจอีกอันนึงจะติดไว้กับเพจยาวนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพจเพจใหญ่นะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเพจที่เอาไว้ติดกับกล้องอีกทีหนึ่งนะครับผม มันดึงออกไม่ได้นะเพราะว่ามันติดล็อกเราต้อง ปลดล็อกออกก่อน โอ้นี่ล็อก นี่เราต้องเราต้องกดตัวนี้นะปุ๊บ มันถึงจะออกมานะครับผม นี่นะฮะ จะเป็นเพจตัวเล็กเลย แบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเพจยาวนะครับผม เพจจะมีสองอันแบบนี้นะครับผม อันนี้เอาไว้สำหรับเลนส์กล้องที่มันมีความยาวนะครับเราก็ต้องใช้เพจตัวนี้นะครับถ้ากล้องเราเลนส์ไม่ยาวนะครับเราก็เอาเพจตัวนี้ใส่นะครับผม ก็จะมีนี้ประมาณนั้นนะ เป็นสายชาร์จละผมว่า แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นสาย เชื่อมต่อกล้องนะครับผมก็จะมีหลายหัวนะครับให้เลือกต่อนะ จะมี ยู เอส บี ซี แล้วก็เป็นพวกไมโคร ยู เอส บี mini micro ยู เอส บี แล้วก็ micro ยู เอส บี นะครับผม หลักๆนะที่เขาจะแถมมา ตัวนี้นะครับจะเป็น จะเป็นที่ค้ำตัวเลนส์อะ ถ้าเลนส์มันยาวเนี่ยเราต้องเอาเลนส์มาวางใช่ไหม gimbal อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ติดประมาณหน้า gimbal มันก็ตรงนี้ก็จะช่วยค้ำ เลนส์ไม่ให้มัน เลยออกไปรับน้ำหนักมากนะครับผมตัวนี้จะช่วยค้ำยันนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็น อะไรที่สำคัญอยู่นะ แล้วก็นี่น็อตนะครับ จะเป็นน็อต accessory ต่างๆนะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็พระเอกของเรานะครับผม นี่นะครับเป็นพระเอกของเรานะครับก็จะเป็น เจ้า Gimbal DJI นะครับ Ronin RSC ทู นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะสามารถหักหัวได้นะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราจะประกอบเราก็ต้อง ปลดล็อกก่อน unlock นี่ unlock นะครับแล้วเราก็ ประกอบหัวมันเข้าไป นี่นะครับผม นี่นะครับให้มัน ล็อกอยู่
ให้มันล็อกอยู่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นให้เราทำการล็อกนะครับตัว ลูกบิดนะครับให้แน่นๆนะครับเพื่อไม่ให้หัวมันหลุดออกมานะครับผม ก็แค่นี้นะครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ต่างๆนะครับผม นี่นะครับผม ค่อนข้างที่ใช้ได้นะครับผมว่าสวยงามดี ตัวนี้ก็ล็อกนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถหักหัวได้เนาะ หักหัวพับเก็บได้นะครับผมแล้วก็ใช้ได้หลายรูปแบบเนาะ นี่นะครับเป็น ของโรนินเลยนะครับผม รับน้ำหนักได้สูงสุดสามกิโลกรัมนะครับผม ก็ใช้สำหรับกล้อง mirrorless นะครับหรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับตัว ที่ใหญ่ๆก็สามารถรับได้นะครับแต่รับน้ำหนักได้ไม่เกินสามกิโลกรัมแค่นั้นเองนะครับผม ก็จะประมาณนั้นเลยเนาะนี่ก็จะเป็นที่เซตกล้องขึ้นนะครับ ก็จะมีที่ล็อกนะครับ ล็อกแกน ไม่ให้มันหมุนโยก เอาไว้เวลาเราตั้ง balance พอเราตั้ง balance เสร็จจะใช้งานเนี่ยเราต้อง ทำการคลายล็อกนะครับเพื่อให้มันเป็นอิสระนะครับผม เพื่อนๆจะ ล็อกแล้วเอาไปใช้งานเลยไม่ได้นะครับมันจะทำให้มอเตอร์เสียไวนะครับผม ก็จะประมาณเท่านี้เนาะ คลิปนี้ คลิปนี้เป็นการ แกะกล่องพรีวิวนะครับผมเจ้าตัว Gimbal Ronin DJI RSC ทู นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะไม่ได้สอนใช้งานนะครับผมคลิปนี้เพราะว่า เนื่องจากผมเพิ่งได้ gimbal มายังไม่เคยได้ใช้งานนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำความคุ้นเคยนะครับผม ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอามา สอนวิธีการใช้งานนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับผม มันมีวิธีการตั้ง balance ยังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเอามา สาธิตทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมสำหรับคนที่ คิดที่กำลังจะซื้อมานะครับซื้อมาใช้นะครับ ก็เท่าที่ผมไปดูรีวิวมาก็ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่านิ่งมากนะครับเท่าที่ผมไปดูมาสามารถเอาไปออกงานได้เลยอะ ตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นตัวที่รองท็อปนะครับมันจะมีตัวนี้จะเป็นรุ่น อาร์เอสซีทู นะครับแต่ตัวรุ่นพี่ก็จะเป็น อาร์ เอส ทู นะครับ อาร์ เอส สอง นะครับตัวนั้นก็จะเป็น รับน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับผม ก็ตัวนี้ก็รองลงมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นการแกะกล่องพรีวิว Gimbal DJI นะครับ Ronin RSC ทู นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ